สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เป๊ก สัณณ์ชัยสามีญาญ่าธัญญาเรศเกือบหลงผิดเป็นอีกเรื่องที่เป๊ก สัณณ์ชัยเองตระกูลสามีของธัญญ่าธัญญาเรศยอมเล่าให้ทุกคนได้ฟังว่าครั้งหนึ่งเคยเกือบเข้าไปทำธุรกิจสีเทาเพราะเห็นว่าผลตอบแทนได้มาค่อนข้างเยอะแต่สุดท้ายกลับต้องเปลี่ยนใจถามว่าก่อนที่จะบวชเกือบจะก้าวเข้าไปทำธุรกิจอารมณ์สีเทาเจ้าตัวกล่าวว่าเกือบจะทำอยู่แล้วแต่พอบวชไปสักสองสามอาทิตย์แต่ย่าพูดเสริมว่าไม่ถึงด้วยพี่ประมาณอาทิตย์เดียวเป๊กกล่าวต่อว่าคือตอนนั้นเราตัดสินใจอยู่พูดตรงๆนะที่เขามาเสนอมันอื้อหือถึงเราพอมีเงินอยู่แล้วแต่มันก็น่าสนใจว่าแต่พอบวชไปแล้วอาทิตย์หนึ่งหลวงพ่อท่านพูดตอนเทศทุกวันมีอยู่ครั้งหนึ่งท่านเทศเรื่องนี้บอกว่ากรรมมันจะไปตกกับลูกกับหลานคนที่เขาเล่นพนันเสียไปเล่นบอลเสียไปทำให้เขากลับไปที่บ้านแล้วไม่มีเงินเลี้ยงลูกต้องฆ่าตัวตายพอเราได้ยินอีกวันโทรบอกธัญญาไม่เอาแล้วนะเรื่องพวกนี้ธัญญากล่าวเสริมว่าจริงๆคนชวนพี่เป๊กมานานแล้วแต่ว่าพี่เป๊กไม่ยุ่งแต่ก็จะพูดตลอดว่าเงินมันเยอะนะอย่าเลยเดี๋ยวพ่อด่าถ้าพ่อรู้นี่ตายแน่ๆธุรกิจสีเทาเราก็จะคุยกันตลอดว่าอย่าอย่ามันก็มีกิเลสนะหมายถึงว่าตัวเขาก็มีกิเลสพอมาดูเราก็มีกิเลสมันก็เยอะดีนะแต่อย่าเลยเพราะเรานึกถึงผลที่จะตามมาท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก อี นิวส์ ทเวนตี้โฟร์ ที วี ขอบคุณครับ